รูปอันนี้มีระดับน้ำ บอกว่ามันมีวัตถุ D กับวัตถุ F หย่อนลงไปในบีกเกอร์บีกเกอร์อันนี้ใส่น้ำเอาไว้ทั้งสองอันเลยนะคะ มันมีระดับน้ำก่อนใส่วัตถุ D ก่อนใส่วัตถุ F เอาไว้ ซึ่งระดับน้ำเนี่ยมันอ่านค่าได้ สามสิบห้า ซี เอ็ม ยกกำลังสามเท่ากันไหมเท่าเลยนะคะ น้ำเริ่มต้นเนี่ยเท่ากันเลย สามสิบห้า ซี เอ็ม ยกกำลังสาม อ่ะเสร็จแล้วจากนั้นเขาบอกว่าเขาหย่อนวัตถุ D และวัตถุ F ลงไป อ่ะพอใส่ลงไปปุ๊บปรากฏว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้า ซี เอ็ม ยกกำลังสามฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เสร็จแล้วดูซิว่าเขาถามอะไรเรา ใครเนี่ยกล่าวถูกต้อง ถ้าความหนาแน่น D มันมากกว่า F ความหนาแน่นของ D เนี่ยมากกว่า F นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้นะ D หนาแน่น D มากกว่า F วัตถุกับน้ำ ใครหนาแน่นมากกว่ากัน วัตถุ D กับ F
วัตถุ วัตถุ
และใส่ D ลงไป D จมน้ำหรือลอยน้ำ D จมน้ำ เพราะฉะนั้น D ต้องหนาแน่นมากกว่าน้ำจริงไหม อ่ะ F ล่ะ F ใส่ลงไปปุ๊บจมไหมอยู่ตรงนี้เนี่ย F อยู่ตรงนี้จมไหม จม เพราะฉะนั้น F ก็ต้องมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำของที่มันหนาแน่นมากกว่ามันจะอยู่ด้านล่างนะเราก็สรุปได้ว่าทั้งวัตถุ D แล้วก็วัตถุ F หนาแน่นมากกว่าน้ำเราก็ได้ของเรามานะ ก็สรุปได้หนึ่งข้อแล้วในช้อยเนี่ยเขาบอกว่าความหนาแน่นข้อที่สี่นะเรื่องความหนาแน่นของวัตถุ D และ F มีค่าน้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นไงคะตัดออกเลย ทีนี้ให้ปริมาตรนะคะ ข้อสามเขาบอกปริมาตรของวัตถุ D มากกว่าปริมาตรของวัตถุ F ปริมาตรดูยังไงเราอ่ะจะดูปริมาตรก็ก่อนใส่กับหลังใส่ของ D เนี่ยการหาปริมาตรถามว่า D มีปริมาตรเท่าไหร่ปริมาตรก่อนใส่กับหลังใส่เอามาทำอะไรกันคะมันต่างกันอยู่เท่าไหร่ก็ต้องเอาไปลบกันเพราะฉะนั้นปริมาตร D V ก็คือปริมาตรนะคะของ D ปริมาตร D ก็จะเท่ากับปริมาณตอนหลังมันได้สี่สิบห้าก่อนใส่นะคะระดับน้ำสามสิบห้าเพราะฉะนั้นปริมาตรก็คือสิบ ซึ่งขณะเดียวกันปริมาตรของ F เท่ากันนะตัวเลขเท่ากันเลยอ่ะนะหลังใส่สี่สิบห้าก่อนใส่สามสิบห้าเพราะฉะนั้นปริมาตรมันก็คือสิบลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากันข้อไหนกล่าวถูกข้อสามบอกว่าปริมาตร D มากกว่าปริมาตร F มันสิบเท่ากับสิบอย่างนี้มันไม่มากกว่านะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดอีกนะคะเหลือสองข้อนะคะลูกข้อให้มาพิจารณาว่าเวลาเราพูดถึงความหนาแน่น
อือฮึ
เราจะมีสูตรความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรทีนี้มาดูว่าถ้ามวลหารด้วยปริมาตรแต่ปริมาตรของทั้ง D และ F เท่ากันไหมเท่ากันในเมื่อปริมาตรของ D และ F เท่ากันตีซะว่าปริมาตรอันนี้มีค่าครูจะแทนตัวเลขด้วยตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะคะให้มันเท่ากันไปเลยสมมติว่าครูแทนปริมาตรด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้นความหนาแน่นมันก็จะเท่ากับมวลหารด้วยหนึ่ง
ขโมยได้ไหม
ค่ามวลกับค่าความหนาแน่นมีความสัมพันธ์กันไหมถ้ามวลมีค่ามากความหนาแน่นเป็นไงลูกมากด้วยไหม
มาก
มากไหมก็ต้องมากนึกออกไหมเพราะมันเท่ากันไงแต่ถ้ามวลมีค่าน้อยความหนาแน่นก็จะมีค่าน้อยเออตามนี้นะมวลน้อยความหนาแน่นก็น้อยมวลมากความหนาแน่นก็มากแต่นี้โจทย์เขาบอกว่าความหนาแน่นของใครมากกว่าใครคะความหนาแน่นเนี่ยเห็นเปล่า
มาก น้อย อืม อือฮึ
บอกมาว่า
เห็น
D เนี่ยมันมากกว่า F ดังนั้นมวลของ
อือฮึ
D ก็ต้อง มวลของ D ก็ต้องเป็นไงคะถ้าเทียบกับ F แล้ว ความหนาแน่น D มากกว่า
มาก
F มวล D ก็ต้องมากกว่ามวล F เสร็จแล้วอันนี้เขาบอกว่ามวล D เท่ากับมวลมวล F ก็ผิดสิเพราะนั้นเหลือข้ออะไรคะ
ข้อหนึ่ง
เรื่องของ D เนี่ยมันต้องมีมวลมากกว่าคำว่ามวลกับน้ำหนักมีค่าเหมือนกันเลยนะลูกเพียงแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเอาเรื่องของแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบหนึ่งนะคะ